โอเคครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ผมกับ Mistyboy และวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Dead by Daylight Mobile เช่นเคยครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในด่านของร้านเก็บของเก่า Auto Heaven มาเดวิด อุ๊ย มาเร็วจังอะ น้องลินเหรอ ลินอีกแล้ว ไปไล่เพื่อนแล้วครับ จังหวะนี้ปั่นต่อดิ รออะไร นักปั่นที่ดีต้องใจเย็นๆครับ ใจนิ่งๆ ใจร่มๆ perk ที่ผมออกมานะครับ ก็จะมีฮิวตัวเอง Borrowed Time ย่องไว แล้วก็ทีเด็ดเลย Die Hard ตัวเนี้ย ผมบอกเลยนะ ถ้า เล่นเดวิดได้อะ ต้องเอาครับ perk เนี้ย Die Hard เนี่ย คือผมว่าเป็น perk ที่ดีมาก 60 แล้วครับ 60 แล้ว เอาว่ะ หลุดแล้วเดวิด ยังไง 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 อย่าเพิ่งมา ขอเสร็จเครื่องนี้ อย่าเพิ่งมา เสร็จแล้ว โอ้โห บอกว่าอย่าเพิ่งมา โดดข้ามมาก่อน เอายังไงวะ ยังไง อุ้ยดักหน้า โดนหนึ่งแผล อุ้ย โอ้โห ปิง ฟึบฟับ ฟึบฟับรับโชค ฟึบ โอ้โห โดนเฉย ไปแล้วครับจังหวะนี้ ผมวิ่งแล้ว โอ้โห รอดรอดรอด อ้าว มีคนมารับแทน โอ้โห เมนเมื่อกี้ผมบอกแล้วผมจุกไม่เป็นนะ คือแบบ โคตรซอกซอยเยอะ ห้องวีอยู่บ้านเล็กโอเค Dark of Light ไง มาเทรดแทนแต่ว่า ล้มแทน คือเครื่องเมื่อกี้อาจจะเสร็จแล้วอ่ะ เครื่องตรงที่เพื่อนโดนแขวนนะครับ ผมไม่ยอมว่ะ เออ เห็นปะเนี่ย เฝ้าด้วย เฝ้าด้วยอ่ะ โอ้โห จูบหน้า ผมรู้สึกว่าเล่น โอ้โห เล่นเป็นสายเฝ้าเขาจะแต้มไม่ค่อยเยอะนะ ผมว่า ไปไหม ถ้าไปผมเข้าเลยนะ ยังไง เว้ย อย่าเพิ่งเพื่อนจุก <laughs> ใจต้องนิ่งครับนักปั่นไฟใจต้องนิ่ง โอเค เดี๋ยว2เครื่อง ผมว่าผมจะไป support คนนั้นอะโอ้โห ล้มไกลเกินไป เพราะผมมีไฟฉายอันร้อนแรง อุ๊ย โอ้โห ฮุกใกล้เกินไป มานี่ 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 เอาหิวให้ โอเค มา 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 ไปเพื่อน โอ้โห ทำไมไปตีคนนั้น คือผมมีบอลโลไทม์ไง ผมก็เลยแบบจะให้เขาตีคนนั้น เกาท้องอยู่แล้ว คือ perk นี้ผมขาดไม่ได้เลยอะ perk ของอะไรนะ ของคอเดตเนี่ยครับ คือฮิวตัวเอง มันดีโคตร Help my friend Help โอเค ฮาบาฮูบา นี่ มาปะเนี่ย มาปะเนี่ย มาว่ะ มา ฮึบ โดดมาหนึ่งที อือหือ เอาโลกแล้ว โลกแล้ว มาดิ นี่ครับ บ้านเล็กต้องพยายามวนเป็นเลข8นะ คือมันจะได้เรื่อยๆ ถ้าเราวนเป็นเลข8อะ เฟดมา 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 เฟดกลับไม่โกง เฟดมา ดักหน้าด้วย มาดี มาดี มามามา ทั้งวันนะอย่างนี้ทั้งวันนะ อย่างนี้ทั้งวันนะเนี่ย โอ้ผมโดนว่ะโดนไปหนึ่งแผล โอ้โหโดนไปหนึ่งแผลจริงด้วย โอเค วิประตูตรงเนี้ยคือเราต้องลากไปไกลๆก่อนนะครับ ไม่งั้น เราจะโดนอะไรนะ โดนเจอได้ง่ายเพราะว่าเขาจะมาเช็คประตูอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเดินมาทางนี้นะอย่าเดินมาทางนี้นะ นี่คือการทำเงี้ย มันจะมองเห็นมุมสูงครับ อย่าบินอย่าบินชิวชิวอีกาชิวชิว ทักษะเต็มเปี่ยม นี่ผมชอบตัวนี้เพราะว่ามันมี perk ตัวเนี้ย perk ย่องเร็ว แถมมันเท่โคตรตัวนี้ครับ อุ๊ยตรงนั้นจะเสร็จแล้วนี่ ไปด้วยเพื่อนไปด้วย โอเค โนวันปะเนี่ย โนวันปะเนี่ย ไปแล้วนะ นายปั่นไฟดีมากเราจุกนายปั่น น้อง nea สองน้อง nea สองตัว nea สองตัวก็ไม่กลัวม้าป่า <laughs> work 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 มาแล้ว มาดิ <laughs> ไม่ให้ตีหรอก อ้าวอ๋อโอเคครับ ตายหนึ่งน่าจะรอดทั้งสาม เกมไวไปหน่อยแต้มมาเยอะ โอ้โหแรงไม่ขึ้นไม่ตก แต่ก็จุกมันนี่ครับตาเนี้ย อุ๊ย ย่องไวเวล2โอเคครับสำหรับ Dead by Daylight ใน part นี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ หรือมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไปได้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย